แรงงานต่างด้าวเพศหญิงนะครับ มีกฎหมายห้ามทำงาน สี่ ประเภทนี้นะครับ มีอะไรบ้างไปฟังกันนะ หนึ่งเลยงานเหมืองแร่นะครับ ในฝ่ายผลิตเนี่ยนะเพราะว่าต้องใช้แรงงานเยอะๆนะครับ แล้วก็อันตรายสุ่มเสี่ยงก็เลยไม่ให้ทำงานที่ว่าก็คืองานก่อสร้างใต้ดินนะครับ หรือว่าใต้น้ำในอุโมงค์หรือปล่องภูเขาอะไรต่างๆเนี่ยผู้หญิงห้ามทำครับ ส่วนงานที่สองนะครับที่ไม่ให้ผู้หญิงทำก็คืองานที่ต้องทำบนนั่งร้านที่อยู่สูงกว่าระดับพื้นดิน สิบ เมตรขึ้นไปห้ามทำครับนะครับงานที่สามที่ไม่ให้ผู้หญิงทำก็คืองานขนส่ง หรือว่างานผลิตวัตถุระเบิดครับหรือวัตถุไวไฟอันนี้ก็ห้ามทำนะครับงานสุดท้ายเลยนะครับประเภทที่สี่ที่ไม่ให้ผู้หญิงทำก็คืองานยกแบกหามน้ำหนัก ของที่มีน้ำหนักเกิน ยี่สิบห้า กิโลกรัมไม่ให้ทำครับนี่เป็น สี่ ประเภทที่ไม่ให้แรงงานต่างด้าวผู้หญิงทำครับผม ฝากทุกๆคนนะครับกดแชร์จะได้ส่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆและครอบครัวแล้วอย่าลืมกดติดตามหมอแรงงาน Doctor Labor ไว้อุ่นใจกว่า